ถ้าเอากลับก็เอากลับก็ได้หรอก บ่าย 3ก็ได้
ต่อหมดงานก็เป็นตาตายในพวก ไวแล้ว
แม่คะแม่คะแม่คะเมื่อไหร่ ให้แม่เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่า ไม่มีหลังคาแบบนี้ไก่มันจะเข้าไปได้
มันโดนลูกเห็บลูกเห็บตก
แต่ให้เปลี่ยนให้ใหม่เลย
อะไรนะรังนกมัน เพิ่งมาทำใหม่เลยเนี่ย
ให้มันอยู่ด้วยหน่อยมันอยากอยู่ด้วยน่ะ มันก็จะได้กินลูกมัลเบอรี่ด้วยไง ใช่ไหมล่ะอย่ามาทำมันลูกอย่ามาทำมันเดี๋ยวไข่มันร่วงลูก งั้นอยู่ด้วยมันอยู่ด้วยมันอยากมาอยู่เห็นไหมมันบอกว่าเราใจดี
ถ้าไข่มันร่วงก็เป็นไง
ไข่มันร่วงก็ตกแตกดีลูกมันก็ตายขอหล่อดีมันก็เสียใจดีลูก
แต่
ก็เสียใจดี โอ้มัลเบอรี่ย่านี่ มีแต่ลูกสวยๆเห็นไหมนกมันก็ยังมาขอกินด้วยเลยมาทำรังด้วยเลยเนี่ย เห็นไหมลูกดกมากเลยเนาะ
แม่คะเมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวก็เปลี่ยน มันลูกเห็นมันเพิ่งตกไป มันร้อนมากไงอากาศข้างบนกับอากาศข้างล่างอะนะ
แม่คะแม่ลูกเห็บ
มันเกิดแรงปะทะมันก็เกิดพายุหมุนดี
แม่คะลูกเห็บมันตกวันไหน ลูกเห็บมันตกวันไหน
2-3 วันที่แล้วน่ะ หลังคาเปิงเลยลูกเห็บก้อนโตๆทั่วโลกเลย
แม่เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนได้ใหม่
เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่
นี่
เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ซื้อ
เป
สังกะสีมาก่อน
ลี่ยนแบบใส่กระจกด้วย
แต่กระจกก็หมดหลายตังค์นะลูก